สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับดิฉัน madam Mod ค่ะอ๋อวันนี้เป็นหมอพรรีฟค่ะวันนี้หมอพรรีฟวันนี้ใส่แว่นค่ะวันนี้แต่งชาย วันนี้นะคะ ตอนนี้คุณหมอก็อยู่ที่ ชั้น 7 ลาน CenterPoint at Central World นะคะ วันนี้เราก็ มาเวิร์กช็อปเพลงTelephone ค่ะ วันนี้เราก็มี the gang เรามา 3 คนค่ะ ก็จะมีฮานาแล้วก็มีดอนัทด้วยค่ะ เดี๋ยวเชิญพบกับสองสองท่านเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จริงๆจะไม่ได้ถ่าย แต่ว่า ฮานาบอกว่า ถ่ายเธอแล้วก็ถามว่ามีสาระอะไร
วันนี้
นางบอกว่า
วันนี้ฉันสวย
วันนี้สวย หน้าตึง โอเคค่ะ เราไปดูคนอื่นกันครับว่าใครมาบ้าง
เดี๋ยวนะวันนี้อีกคนยังไม่มา
น้องไนท์
ใช่
น้องไนที่ลาบขาว
ค่ะ
ไหนใช่ที่รับค่ะ
ไม่มา
ติดต่อนางไม่ได้ค่ะ เอาว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า
นรกกินกระบาลอยู่
ใส่นางแต่ว่าไม่ได้มันหนักหัวค่ะ
เดี๋ยวดูชุดด้วยชุด
นรกกับว่า ไป
กล้องตก
ไว้กล้องตกไว้กล้องตกค่ะเมื่อกี้
ดีแล้วไม่ตกโอเค
เอามาให้ดูแฟชั่นของ
ไม่ใช่เรียกตก ให้ดูแฟชั่นค่ะ
ไปจ้าเอาวันนี้ดูฮานานะคะ
นี่ก่อน
ค่ะ
แอดมินไม่โคบอ่ะ
อันนี้เป็นกระโปรงไม่ใช่เสื้อแค่ยกขึ้นมาก็เป็น นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
กางเกงค่ะ
โอเคค่ะ
มาดู
อันนี้ต่อค่ะนี่ต่อค่ะ
อันนี้
เจ้า
อันนี้เจ้า
คือ เจ้ามีอาชีพเป็นสสค่ะ
ดูเจ้า โดนอาฟาดหัว
สังเกตว่า
สอสอค่ะ
หัวจะแบบบวมๆเขียวๆอยู่อะไรเพราะว่าโดนที่ชาร์จแบตเรียกหัวมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นไม้กวาดอันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่ามีใครมาบ้างวันนี้
อ่า อ่า
ใช
ค่ะ
่
อ่ะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ ใช่ไหมค่ะแนะนำแค่นี้เหรอคะ
ก็ได้ค่ะ
จะทำอะไรอีก
วันนี้มาทำอะไรคะ
ก็มานั่งตอแหลเฉยๆค่ะ
อ๋อสวยอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อออฟครับ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้ก็มารับซีดีแล้วก็มาเวิร์กช็อปเพลง Telephone ถามว่าได้เลยไหมก็ไม่ได้ เอาคอนพบอย่างเดียว
โอเค ขอบคุณค่ะ อันโน้น พี่ต้นค่ะกำลังนั่งทำงานอยู่ค่ะ ดูซีเรียสมากเลยไม่กล้าไปทัก ฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้ สวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
หลับไปได้ไงพี่นิวบนรถอ่ะ
อยู่ด้วย
แก้มค่ะ
เสียงโคตรดังเลยครับ
นานๆมาที
คุณหมอ
อันนี้ เป็นคุณหมอค่ะ
เพื่อนคุณหมอ
อันนี้คุณหมอพรดีฟค่ะ แต่อันนี้คือคุณหมอ
หมออะไรไม่รู้
เดี๋ยวคิดทีหลัง
ที่ได้หลัง
อันนี้น้องตูนค่ะ
สวัสดีครับ
หลัง
พี่สับปะโงก
หล่อ วันนี้มาทำอะไรคะ
มากินค่ะ
มากิน
กินผู้ชายแถวนี้ค่ะ
อ่ะน้องมากินค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มา ล่าเฉยๆค่ะไม่ได้มาเต้น
สวัสดี สวัสดีพี่ดิวค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ดิวมาทำอะไรคะ
วันนี้มาแจก DVD ให้น้องๆครับ
ไม่ได้มาเวิร์กช็อปกับเขาหรอครับไม่เต้นหรอ
แจก
ไม่เต้นค่ะเต้นไม่ค่อยเก่งอะค่ะ
ไม่เต้น ค่ะ เจ๊เพลง สวัสดีค่ะน้องหมู วันนี้เต้นได้เยอะหรือยังคะ
ไม่ได้เลย
โอเคเราไปดูต้นไผ่ วันนี้ต้นไผ่ค่ะ สวัสดีต้นไผ่ค่ะ น้องไมเคิลค่ะ มาเราลาละ ดอดัสมาลาละเรามาลากัน
ตอนนี้ก็
ค่ะ
หมดแล้ว
ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซ้อมเต้นเอาไว้หากินกันต่อไปเออยังเต้นไม่ได้ค่ะถ้ามีทุกอย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ ก็ลากันแค่นี้นะคะโอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยว ครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรโปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ